จิต และวิญญาณ ของบรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า ที่ข้าโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ ในวันมหาสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้ทำแล้ว ในการครั้งนี้ ผ้าไตรจีวร เป็นอาภรณ์ ชุดใหม่ ให้แก่ดวงจิต และวิญญาณ ของญาติของข้าความยากจนเข็ญใจ ปราศจากภัยพิบัติ อุปัทวัน
ปาปาปา
อ่า
วางหยิบหยิบผ้าวางเลยครับหยิบ จัดจัดให้ได้ได้ได้
สังฆาจาอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อาจิรังวัตยังกายโยปัจเวงอธิเสสติจุโต อาเปตวิญญาโนทิราตังวะลิงคตัง ประกอบ
ทาสมิสมัย ทาโสโหติอเวเสโกโหติเยวะปนะสมิสมัยอาเยติอาติปะภะกันโตเวทนาส สังขาราคันโตเวญา
เอาผู้เฒ่าผู้ใหญ่เลยนะครับ ลงหนึ่งลงหนึ่งกันเลย แม่รถเลยแม่รถเลย อ่า อายุเก้าสิบห้าปีนะครับเป็นผู้ใหญ่สุดของวัดเรานะครับ ล้างรถให้พระสงฆ์นะครับอายุเก้าสิบห้าปีก็ตั้งแต่ยืมรถผู้ใหญ่เข้าเลยอ่า แล้วก็ ยืมรถ นะครับจะยืมรถนั่ง นั่งเก้าอี้เก้าอี้ไม้อ่าจะยืมรถนั่งเพื่อให้ลูกหลานอ่าไปไปไปคู่รักคู่รักเลยคู่รักเออเอาให้ถ่ายรูปโถ่เอ้ยนึกว่าจะชวนหัวรถน้ำ <laughs> ครับ นั่นแหละครับเป็นภาพที่น่ารัก